เรื่องที่บ้านหลังนี้เอาคร่าวๆก่อนแล้วกันนะฮะ บ้านหลังนี้เนี่ยเคยมีคนผูกคอตายแล้ว3คน
ช็อกสลับจิต
ครับผม หมอร่างทรง
เป็นหมอร่างทรง
หมอคนที่หนึ่งเนี่ยเขาเป็นร่างอะไร
ร่างพ่อพิชัยดาบหัก
ฮะ
เขากำลังสวดมนต์อยู่อะค่ะ
เขากำลังสวดมนต์สวนบางอย่างอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้
อยู่บนนี้ฮะตรงไหนอีกครับ
ครับ ตรงนู้นอีกหนึ่งเป็น คนผูกคอค่ะเห็นเป็นงั้น
เห็นเป็นคนผูกคอ
มันมีผู้ชายคนนึงกระซิบอยู่ข้างๆตลอดเวลา
อ่าฮะ
ว่าทำตรงนี้สิแบบนี้สิ
เอานี้ก่อน ไม่มีอะไรอยู่ดักหน้าเรานะ
ก็มีค่ะ
ไม่
มี
มีครับ
อะไรลูก
เนี่ยยืนตรงนี้เลยเนี่ยประจันหน้าแบบยืนแบบ
นี่ ดักหน้าเลยนะ
จังๆอย่างนี้เลยคือเหมือนกับว่า
เหมือนของเขมรเลย
ใช่
ใช่ค่ะ องค์หมอคนที่หนึ่ง
คนคนหนึ่ง ทืบเท้าเงี้ยแบบ มึงก็ให้สัญญากูว่าจะเป็นตำหนัก
กูจะให้มึงสารกู